อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Mahaza อะไรครับเนี่ย
เทปนี้เทปพิเศษจริง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
ครับ ใครครับ
ใคร
คุณใครครับเนี่ยมาจากไหนคือเราไปเก็บมาจากแถวๆนี้ไม่ใช่นะเป็นน้องๆที่มา
น้องเข้ามาเยี่ยมชม
เยี่ยมชม White Channel แล้วเราก็ไป
เชิญชวน
เชิญชวนเข้ามา
ออกรายการ
แนะนำตัวก่อนครับ
ชื่ออะไรมาจากไหน
ชื่ออัธรีนาสนีครับมาจากโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามครับผม
ชื่ออัธสินนาวภัยครับมาจากโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลาม
ครับมีใครฟังได้ยินทัน
เรียกสั้นๆว่าอะไรดีครับ
สั้นๆดีกว่า
สาธิตอิสลามครับผม
ไม่ใช่
ชื่อผม ชื่อฮารี่ครับผม
ฮารี่นะครับ
ฮารี่
ฮารี่ฮารี่
ชื่อบัสก็ได้ครับ
บัสรถบัส
นี่น้องบัส
Wheel on the bus โอเค
ตื่นเต้นนิดนึงครับผม
นี่
ไม่มากเกิน
เริ่มเล่นเลย
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พอ
พร้อมนะ
ฮารี่ฮารี่ฮารี่กับบัส
บัส
กับบัสนะครับอ่ะ คำที่ผมได้นะครับ
โอเคครับผม
อันนี้ง่ายง่ายเลยอ่ะง่ายไหม
คือพอเพื่อนผมบอกว่าง่ายเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยง่ายพร้อมครับ
พร้อมครับเริ่มเลยครับ
สิ่งมีชีวิตไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
ชีวิต
เป็นสิ่งของใช่ไหมครับ
เป็น
ไม่ใช่สิ่งของ
เป็นได้ไม่น่า
ไม่น่าจะได้
เรียกว่าไม่เรียกว่าสิ่งของ
เป็นสถานที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นของกิน
ใช่
ใช่
อ๋อเป็นของกินด้วยของกินที่มีประโยชน์
มีประโยชน์
มีประโยชน์
มีประโยชน์มากด้วย
มากด้วย
เป็นของกินที่มีประโยชน์มากเป็นสมุนไพรไหม
ไม่ใช่
ไม่ถือว่าเป็นสมุนไพร
ระบุในกุรอานไหม
มีระบุ
มีครับมี
อายะเท่าไหร่ไม่ได้ถามไม่ได้
มีแล้ว
ในหะดีษมีไหมครับ
มีหะดีษ
มีด้วย ในหะดีษมีด้วยมีขายที่ไวท์ช็อป
ไม่มีขายที่ไวท์ช็อป
ไม่มีขายที่ไวท์ช็อปด้วยเหรอกินได้ใช่ไหมเป็นสมุนไพรด้วยสมุนไพรปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สมุนไพร
เป็นชื่ออาหารเหรอ
มันเป็นอาหารได้
เป็นเครื่องเทศ
ไม่ใช่
ใช่ครับผมไม่ใช่
มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่กลิ่น
มีสี
ไม่มีสี
สี
ง่ายเลยเนี่ย
มีรสมันง่ายง่ายแล้วนะไม่มีรส
น้ำเปล่า
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำเปล่า
ไม่มีสีไม่มีรสไม่มีกลิ่นไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำซ้ำ
อันนี้
ถูกต้องครับ
ครับผม
ถูกต้องครับ
ง่ายเห็นไหมเวลาดีเอ้ยนี่ง่ายนี่ง่าย
มันใช่ป่ะในบริบทหนึ่งคืออาหาร
บริบทหนึ่งคืออาหารใช่ใช่ใช่มีรายงาน
น้ำซัมซัมคือน้ำที่ผุดขึ้นใกล้กาบะในนครมักกะจากเรื่องราวของท่านหญิงฮาชัดที่วิ่งหาน้ำเพื่อเลี้ยงดูนบีอิสมาอีลจนพระประสงค์ของ Allah ทำให้น้ำผุดออกมาจากพื้นดินน้ำซัมซัมไหลต่อเนื่องมากว่า 1,400 ปีไม่เคยเหือดแห้งและดื่มตามความตั้งใจใดก็จะได้รับตามนั้นมีหะดีษรายงานว่าน้ำที่ดีที่สุดบนแผ่นดินนี้คือน้ำซัมซัมซึ่งเป็นอาหารและยารักษาโรค มุสลิมทั่วโลกจึงให้ความเคารพและนิยมดื่มน้ำซัมซัมในฐานะน้ำแห่งความเมตตาและความศรัทธา
คำปริศนาของคุณรุสดี้อ่ะให้จับ
โอ้ย
อุ้ย
ยาก
คุณรู้จักไหมเนี่ย
เหมือนจะรู้จักแต่ก็ยังครับผม
เหมือนจะรู้จักแต่ยังอาจจะยัง
อาจจะยังอาจจะยัง
น้องบอกอาจจะยังไม่รู้จัก
ผมเข้าใจผมไม่เข้าใจมากเลยคำว่าอาจจะยัง
ไม่น้องเขาไม่เป็นห่วงว่าคุณรุสดี้เนี่ยเขารู้จัก
จะรู้จักหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยผมว่าคุณเคยกินเอ้ย
อ้าว
เริ่มเลยครับ
อ่ะ
เป็นชื่อคนไหมครับ
ไม่ใช่ชื่อคน
ไม่ใช่ผม
ต้องอ้อมก่อน
มันมีชื่อคนได้นะ
ใช่
แต่อันนี้ไม่ชื่อคนดีกว่า
เป็นสิ่งของ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
ไม่หมดสิ่งของ
เป็นสถานที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นอาหาร
ใช่
ใช่ครับ
นี่
แหมไม่น่าเลย
อาหารในยุคนี้ไหม
เฮ้ย
มันมีหลายยุคอะมีตั้งแต่โบราณ
คือถ้านับมันก็น่าจะหลาย
ยุคนี้มีขาย
ยุคนี้มี
ของประเทศไทยไหม
โอ้
ของประเทศไทย
เฮ้ย
แต่ประเทศอื่นก็มี
ประเทศอื่นมี
กินได้
คือนับว่าเป็นของประเทศเราไหมไม่น่าจะเป็นของประเทศเรา
อาหารนี้ทำมาจากผลไม้
มีส่วนผสม
มันมีส่วนผสมผลไม้
อ๋อมันมิกกันมัน
ใช่ใช่มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
เป็นอาหารหลักไหมคนกินทั่วไป
ไม่
ใช่ไม่ใช่อาหารหลัก
อาหารนี้มีสีไหม
มีสีมีสี
สีแดง
มีหลายสี
สีเหลือง
มีหลายสีใช่สีเหลืองมี
มี
สีแดงมี
ประเทศไทยก็มีใช่ป่ะ
ประเทศไทยมีหาซื้อได้ในประเทศไทย
ซื้อได้เป็นน้ำไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เนี่ยดูสายตาคนที่ยังไม่รู้นะจะเป็นแบบ
เป็นเม็ดเม็ดไหม
ไม่เม็ดไม่เม็ด
เป็นเหลวของเหลว
ไม่เหลว
ไม่เหลวนะ
ไม่มีน้ำ
ฮะ
เป็นแข็งแข็ง
เป็นของแข็งเป็นของแข็ง
ไม่แข็งมากไม่แข็งมาก
สีน้ำตาลไหม
มันก็มีหลายสีมีหลายสีผสมอยู่ในนั้น
ใช่
ไม่ใช่ผลไม้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ผลไม้
แต่มี
ผลไม้อยู่ในนั้น
มีผลไม้อยู่ในนั้นวัตถุดิบหลักเป็น
คือตอบเลยตอบเลยตอบเลยวัตถุดิบหลัก
ของประเทศไทยป่ะของอยู่ในประเทศไทยป่ะวัตถุดิบ
วัตถุดิบหลัก
ทำในไทยได้ทำในไทยได้
แต่วัตถุดิบหลักอ่ะ
คือไม่ใช่ของประเทศอ่ะคือประเทศไหนก็มีอ่ะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ต้นกำเนิดหมายถึงว่าวัตถุดิบหลักมันอ่ะ
วัตถุดิบหลัก
เอาของในไทยมาทำได้ไหม
ได้
วัตถุดิบหลัก
ผมเคยกินป่ะ
เคย
ผมเคยเห็นคุณกินอยู่
ผมเคยเห็นคุณกินผมก็เคยนะ
เป็นข้าวป่ะ
ไม่ใช่ข้าว
ไม่ใช่
เป็นแพงป่ะอันนี้ราคา100ซื้อได้ป่ะ
ซื้อได้ซื้อได้แล้วหนึ่งก็ซื้อได้
10 บาทซื้อได้ป่ะ
โอ้10
บาทก็ถูกไป
10 บาท
50 บาทได้นะ
คือแล้วแต่คุณจะซื้อแค่ไหน
คุณซื้อเยอะซื้อน้อยล่ะ
คุณซื้อน้อยก็ถูกหน่อยซื้อเยอะก็แพง
ผมว่าขนมนี้น้องเขาไม่รู้จักแน่เลย <laughs> ไม่รู้จะให้ข้อมูลยังไง
ขนมตุรกีป่ะ
อ่า
เหรอขนมตุรกีอ่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่ใช่ตุรกีนะ
มันชื่อมันเป็นสำเนียงตุรกีป่ะ
ไม่เลยไม่ใช่
สำเนียงอาหรับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ชื่อไทยก็มี
ชื่อไทยเป็น
ชื่อไทยเลย
ชื่อไทย
คือชื่อในเนี่ยเป็นชื่อไทยเลยอ่ะ
สี่เหลี่ยม
ใช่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 
กลม
กลมก็มีนะ
กลมกลมก็มีใช่แต่ที่เห็นบ่อยๆเลยที่เห็นบ่อยๆอ่ะสี่เหลี่ยม
มีไส้ป่ะ
ไส้เหรอไส้ไม่ค่อย
มันไม่เรียกว่าไส้
ไม่เรียกว่าไส้ไม่เรียกว่าไส้
ไส้มันจะอยู่ข้างในใช่ป่ะ
ไส้อยู่ข้างในสอดข้างนี้ใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่ใช่อยู่ข้างใน
มันอยู่ตรงกลางโผล่ๆหน่อย
รู้แล้วนี่รู้แล้วนี่ดูสายตาดูสายตาเห็นไหม
ทำจากแป้ง
เวลาเดินแล้วเนี่ยเวลาไปไกลแล้วเนี่ย
ทำจากแป้ง
คืออะไร
ทำจากแป้ง
ขนมอะไรอ่ะ
บัคคาว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ออกชื่อไทย
บัคคาว่าพี่ชื่อภาษาไทยเหรอ
สีเหลือง
สีเหลือง
ไส้
ลองนึกดิลองนึก
ไม่ใช่มีไส้ไม่มีไส้
ไม่มีไส้
มันมีอะไรโผล่ๆมา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนชื่อเหมือนโรงเรียนอ่ะ
ชื่อเหมือนโรงเรียน
ขนมชื่อเหมือนโรงเรียน
ชื่อไม้แล้วก็ตามด้วยดอเด็กอ่ะ
รู้เลย
สุดๆแล้วเนี่ย
อ๋อขนมบดิน
ตอบ
อะไรนะ
ขนมบดิน
ขนมบดิน
สุดๆแล้วเนี่ยโอ้โหเคยกินไหมนะถามว่าเคยกินไหมเคยกินไหม
ไม่เคยแหละ
เคยกินแต่นึกชื่อไม่ออก
ขนมบดินเป็นขนมโบราณของชาวไทยมุสลิมโดยเฉพาะในชุมชนมัสยิดสวนพลูมีรสชาติหวานมันกลิ่นเนยโดดเด่นเนื้อแน่นไม่ฟูมากเหมือนบัตเตอร์เค้กแต่เข้มข้นกว่ามีส่วนผสมหลักเช่นแป้งเค้กนมสดนมข้นหวานไข่เนยน้ำตาลและตกแต่งด้วยลูกเกดหรือผลไม้เชื่อมเมื่ออบได้ที่สีขนมจะออกสวยกลิ่นหอมนมเนยทำให้ขนมบดินได้รับความนิยมทั้งในหมู่มุสลิมและผู้ที่ชอบขนมหวานทั่วไปในไทย
อันนี้ง่าย
รู้
จักเหรอ
เพื่อนรู้ป่ะเพื่อนจะรู้ไหม
คิดว่าน่ารู้ไหม
อันนี้ง่าย
อาจจะใช่
อาจจะ
ก็อาจจะ
เห็นบ่อย
ยังนะ
อาจจะยังนะอาจจะยัง
โอเคพร้อมครับ
พร้อมไหม
เริ่มเลยครับ
เป็นสิ่งของใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ่งของไม่ได้อยู่หมวดสิ่งของอ่ะ
เป็นนามสรรพนามใช่หรือไม่
ไม่ใช่
สรรพนาม
เป็นคำนาม
เป็นคำนาม
ใช่นับว่าเป็นคำนามนะ
สิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่ใช่ครับ ของกิน
เป็นของกิน
ของกินนะเฮ้ยวันนี้เราได้หมวดของกินหมดเลยนะ
ของกิน
เออ
ภาคกลาง
ภาคกลาง
โอ้ยมีหลายภาค
ภาคกลางก็มีแต่ว่า
import
ภาคกลางมี
เห็น
เขากินกันทั่วโลก
เฮ้ยนี่เขาบอกว่า import
import นี่แสดงว่าไม่ใช่ของไทยแท้
เป็นของกินที่มาจากโซนแถบอาหรับไหมครับ
แถบอาหรับไหม
ใช่หรือไม่
ต้นมันจริงๆอ่ะไม่ใช่อาหรับนะ
มาจากโซนยุโรปไหมครับ
ไม่ใช่
นี่น้องบอกไม่ใช่
นี่คนนี้รู้ลึก
ไม่ใช่
รู้ลึกรู้จริงไม่ใช่ยุโรป
ไม่ใช่
บอกไม่ใช่
แสดงว่ามาจากเอเชียด้วยกันเอง
ใช่
โอเคครับ
เอเชียด้วยกันเองด้วย
เอเชียของกินเอเชีย
ของกินเอเชียมีอะไรบ้าง
ส่วนมากของกินเนี่ย halal ไหมครับ
มันอยู่ที่คนทำอ่ะ
อยู่ที่คนทำด้วย
ใช่
ขนมใช่ไหมขนม
หมวดขนมไหม
มัน
แต่เขาเรียกว่าขนมนะ
ขนม
เหรอ
มันเป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นของว่างอ่ะ
เออใช่
เป็นแนวแบบของว่างใช่ appetizer
เป็นของว่าง
ของว่าง
แต่กินเยอะ
เขาเรียกอะไรนะ
กินเยอะๆก็อิ่มนะ
กินเยอะก็อิ่ม
ไม่กินเยอะก็อิ่มหมดอะน้ำก็เยอะก็อิ่ม
ใบให้นิดนึงว่าชื่ออาหารเนี่ยไม่ใช่ชื่อไทย
โหเป็นคำใบ้ที่ดีมากเลย
รูปร่างเป็นวงกลมใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่ที่เห็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นรูปดาว
เฮ้ยคุณข้ามไปทำ
อาหารรูปดาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วคุณข้ามไปดาวเลยเหรอ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมใช่หรือไม่
ใช่
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมโหนี่สุดยอดเลย
รู้แล้ว
นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นสายตาคนฉลาด
ตาเปลี่ยนไป
คนฉลาดไหม
ตาเปลี่ยนไป
มาจากเอเชียใช่ไหมครับ
เอเชีย
โมซ่าสโมซ่า
ใช่
คำตอบใช่ไหมครับคำตอบสโมซ่า
โอเค
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ซาโมซาเป็นขนมและอาหารว่างยอดนิยมของชาวเอเชียใต้และตะวันออกกลาง ลักษณะเป็นแป้งบางห่อไส้ แล้วนำไปทอดจนกรอบ ไส้ภายในมีหลากหลาย เช่นมันฝรั่งบด ถั่วลันเตา ผัก เนื้อวัว หรือเนื้อไก่ ปรุงรสด้วยเครื่องเทศเข้มข้นอย่างขมิ้น ยี่หร่า และพริกป่น ทำให้มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ซาโมซาได้รับความนิยมในงานเลี้ยง งานเทศกาล จุดเด่นคือรสชาติจัดจ้าน แป้งกรอบ และไส้แน่น ทำให้ซาโมซาเป็นสตรีทฟู้ดที่โด่งดังไปทั่วโลก
น้องบัสนะ
โอเคมาน้องบัสจับคำปริศนาได้เลยครับ
ปริศนานี้ก็คือ
โอ้
อะไรอ่ะ
โอเค
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ยากไม่ง่าย
โอเคพร้อมนะ เริ่มเลยครับ
โอเค
เป็นของกินใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่กินอ่ะ
เป็นสัตว์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นสัตว์ไหมไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์
เป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สถาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นสิ่งของใช่หรือไม่
เป็นสิ่งของ
นับว่าเป็นสิ่งของอยู่ในหมวดสิ่งของใช่
สิ่งของ เป็นคนใช่หรือไม่
ฮะ
ชื่อคน เป็นชื่อคน
เป็นชื่อคน
มีนะเป็นชื่อคนมีนะ
อ๋อถ้าคุณจะมาไปตั้งมันก็เป็นชื่อคนได้
มีผมเคยเห็นคนชื่อนี้
อ๋อใช่มีครับชื่อนี้
อ๋อเออใช่ใช่
ชื่อคนได้
ดาราชื่อนี้ก็มี
ชื่อคนได้หมดแหละ
เออแต่ว่าอะไรแปลกๆก็เป็นชื่อคนได้ถ้าคุณจะเอาไปตั้งอ่ะ
อยู่ในโซเชียลมีเดีย
โอ้โห
เยอะเลย
มันมีทุกอย่าง
เพียบเลย
โซเชียลมีเดียมีทุกอย่าง
เพียบเลยอันนี้ก็มีอย่างอื่นก็มีในโซเชียลมีเดีย
มีผมเคยเห็นรีวิวคนรีวิวขายด้วยนะ
รีวิวด้วยเหรอ
มีคนรีวิวขายด้วย
เออใช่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 
อุปกรณ์กีฬาใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่อยู่ในหมวดอุปกรณ์กีฬา
อุปกรณ์การเรียน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยรูปร่างชัดเจนด้วย
เออเฮ้ยอันนี้คำใบ้นี้ดีเลยไม่มีรูปร่างชัดเจนเนี่ยโหดีมากคุณลองตามสิ่งนี้ไป
เป็นน้ำใช่หรือไม่
เฮ้ย
เป็นน้ำเป็นน้ำ
มีลักษณะเป็น
คือตัวมันมีลักษณะเป็น
น้ำ
มีกลิ่นหอมใช่หรือไม่
มีกลิ่นมีกลิ่น
กลิ่นหอม
ก็หอมด้วยเฮ้ยนี่รู้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตาคุณแบบนี้แหละตอนคุณรู้เนี่ย
เวลาแบบใครรู้ว่าสายตาจะเปลี่ยน
สายตาแบบเฮ้ย
มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ใช่หรือไม่
บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีแล้วแต่
บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
แล้วแต่เขาจะใส่อ่ะถ้าถามว่ามีไหมมีเหมือนกันมีแบบที่มี
น้ำหอมใช่หรือไม่
คำตอบนะแน่ใจนะตอบคือน้ำหอมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอ้เวลาดีเวลาดี
เกมไวเกมไวครับ
น้ำหอมเป็นของเหลวที่สกัดจากน้ำมันหอมระเหยของดอกไม้ ผลไม้ สมุนไพร และวัตถุธรรมชาติ หรือสังเคราะห์ขึ้น เพื่อให้มีกลิ่นหอมติดทนนาน ใช้สำหรับเสริมบุคลิกภาพและสร้างความมั่นใจ มักประกอบด้วย 3 ชั้นกลิ่น คือ top note ที่หอมทันทีเมื่อฉีด middle note ที่เป็นกลิ่นหลัก และ base note ที่ติดทนนานบนผิวหนัง และยังมีความสำคัญในวัฒนธรรมและศาสนา โดยเฉพาะในอิสลาม ที่ถือว่าการใช้น้ำหอมเป็นซุนนะห์ช่วยเสริมความสะอาดและความสง่างามของผู้ศรัทธา
ปึ๊บ
นี่คำปริศนา
คำปริศนาคำนี้ก็คือ พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมนะตื่นเต้นนะโอเค
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
เป็นอาหารใช่หรือไม่
ไม่ใช่โอ้โหคุณจะอาหารหมดเลยเหรอ
เป็นสิ่งของใช่ไหมครับ
อยู่ในหมวดสิ่งของ
สิ่งของใช่ไหม
ใช่มาถูกทางแล้วนี่เฮ้ยรู้ยังเนี่ย
เป็นของแข็ง
เฮ้ย
ก็แข็งนะ ก็แข็ง
เฮ้ย
ก็แข็ง
ก็แข็ง
อยู่ในสถานะของแข็ง
อยู่ในสถานะของแข็งอ่ะนี่
เราใช้ประโยชน์จากมัน
โอ้โหมีประโยชน์
ประโยชน์มาก
มีประโยชน์
มีประโยชน์มีประโยชน์มีประโยชน์เลย
สำคัญอาจจะใช้ทุกวัน
เฮ้ยผมไม่ใช้ทุกวันผมไม่ใช้ทุกวันอันนั้นคุณใช้ทุกวันเหรอ
อาจจะใช้ทุกวัน
อาจจะใช้ คือเด็กรุ่นนี้คืออาจจะยังนะ
มีอิเล็กทรอนิกส์มาเกี่ยวข้อง
ไม่นะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
แต่ผมเห็นมีเหมือนกันนะ
อ้าวตกลง
แต่ ส่วนมาก
คือส่วนใหญ่ที่คนแต่ผมไม่เคยเห็นนะคุณไม่เคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้
ผมถือมือเดียวเนี่ยไหวไหม
ไหว
ชิวเลยเหรอ
ชิวเลย
มันมีตัวหนังสือในนั้นไหม
มี
มี
มีเยอะเลยเหรอ
เฮ้ย
แต่พอมี
คือบางทีก็มีแบบเห็นเลย บางทีก็มีไม่เห็น
อาจจะแบบแอบแอบ
เฮ้ย
แอบแอบ
แอบแอบตัวหนังสือแอบแอบ
หนังสือแอบแต่บางทีก็แบบ
บางทีก็โผล่
เห็นเลย ดีก็โผล่มา
เฮ้ย
จริงแล้วแต่แบบ
ตัวหนังสือแอบแอบโผล่
คือ แล้วแต่มันเยอะมันมีหลายแบบ แต่ตัวหนังสือไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ใช่ใช่
ไม่เรื่องสำคัญหนังสือไม่เรื่องสำคัญ
ไม่สำคัญนะ
ใช่ไม่สำคัญไม่ได้แบบเอาไว้
มันเป็นเกี่ยวกับเครื่องครัวไหม
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับ
แต่บางคนใช้
บางคนเอาไปใช้เครื่องครัวได้ เนี่ย
นานๆทีแต่ว่าไม่ค่อยหรอกไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นคนใช้
ไงวะ
เป็นอาวุธไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
จุดประสงค์ของการใช้ไม่ได้เอาไปอาวุธ
แต่ถ้าผมจะเอาสิ่งเนี้ยแบบทำร้ายร่างกายคนเนี่ยได้ไหม
โอ้ได้
ได้อยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา
จริงเหรอทำร้ายร่างกายคนได้ด้วย
ได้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 
แสดงว่ามันแข็งเลย
มันเป็นของแข็งอ่ะ
มัน
สถานะของแข็งอ่ะ โอ้แต่มันไม่แข็ง
ไม่แข็ง
มัน
แล้ว
คือสถานะของแข็ง
แล้วแต่จะอยู่ที่ไหนอ่ะมันแล้วแต่จะนิยามไอเนี้ย
แล้วแต่จะถืออ่ะ
ทำมาจากไม้ไหม
ไม่
ไม่
ส่วนใหญ่ไม่นะ
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่
หรือว่าทำได้หลายวัสดุ
มีหลายวัสดุ
มีหลายวัสดุ แล้วก็มีหลายวัสดุประกอบด้วยอยู่ในนั้นแล้วก็มีหลายแบบที่เป็นหลายวัสดุด้วย
ในห้องนี้มีไหม
โอ้โหโอ้ใกล้ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
โอ้โหนี่คืออะไรเนี่ย
มีดิโอ้มี
โอ้โหมีอ่ะ
มีเลยมีแบบ มี
เป็นอุปกรณ์กีฬาไหม
ไม่ไม่
อืม
ผมเคยเห็นคน
ไม่
ไม่ใช่อุปกรณ์กีฬา
แต่ผมเคยเห็นแบบกีฬานะ
ฮะ
เคยเห็นแบบกีฬาอยู่
อ๋อ
เห็นแบบ
มี
มี
กีฬาแบบ
แต่ไม่บ่อย
ไม่บ่อยครับส่วนน้อยส่วนน้อย
ไม่ค่อยเห็น
ในเซเว่นมีขายไหม
เซเว่นไม่เห็นนะไม่มีนะ
ในเซเว่น
เซเว่นประเทศเราอ่ะไม่มี
ผมว่า
เซเว่นประเทศอื่นไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเซเว่นประเทศเรา
เซเว่นประเทศเราไม่มีไม่น่ามี ไม่มีอ่ะใช่ไหม
เป็นเหล็กไหม ไม่
คือตัวมันอ่ะไม่ใช่เหล็กแต่ว่าอาจจะบางแบบอ่ะอาจจะมีเหล็กเป็นส่วนประกอบ
วัสดุเป็นผ้า
วัสดุเป็นผ้าวัสดุหลักของมัน
ใช่ครับใช่
ใช้ทำอิบาดะห์ไหม
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ทำอิบาดะห์ แล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่ถ้านึกถึงสิ่งนี้ก็ทำนะใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ครับถ้านึกถึงนี้ก็ทำ
เป็นเครื่องแต่งกายไหม
เป็นครับเป็นใช่ใช่ใช่
เครื่องแต่งกาย
เป็นเครื่องแต่งกาย
ใช่ใช่ใช่เครื่องแต่งกาย
เป็นหมวกไหมเป็นหมวกไหม
แค่นิด
ไม่
ไม่ใช่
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 หมวกไม่ใช่หมวกไม่ใช่หมวก
ตั้งแต่เอวนะก็คือท่อนบนขึ้นมา
มี
มี
ท่อนบนขึ้นมาก็มี
แต่ว่าท่อนล่างก็มี
ท่อนบน
ขึ้นมา
ถ้าท่อนบนมันก็อยู่ท่อนล่างมันก็อยู่
ก็อยู่ เป็นไปได้ทั้งสองท่อน
โต๊ะเหรอ
เตรียมตอบนะ
โต๊ะ
ใช่
ถูกครับ
โต๊บเป็นเครื่องแต่งกายดั้งเดิมของผู้ชายมุสลิม ลักษณะเป็นเสื้อคลุมตัวยาว มักใช้ผ้าฝ้ายหรือผ้าโพลีเอสเตอร์ที่สวมใส่สบาย เหมาะกับอากาศร้อน สีที่นิยมคือสีขาว ซึ่งสื่อถึงความสะอาด แต่ก็มีสีอื่นๆด้วย โต๊บมักใส่ในโอกาสทางศาสนา เช่น ละหมาด วันอีด และพิธีสำคัญต่างๆ ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเรียบง่าย ความสะอาด และการปฏิบัติตามแบบฉบับสุนนะห์
เป็นไงครับน้องๆเล่นเกมวันนี้
ก็
สนุกเลยครับ
สนุกดีครับ
สนุกดีนะชอบไหม
สนุกสนุก
วันหลังมาเล่นอีกนะไม่เอาละวันหลังไม่เอาละโอ้
ชอบนะ โอเคเดี๋ยวก็รอติดตามในแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆนะ
ได้ครับผมได้เลย
เดี๋ยวขึ้น
นี่ โอเคเดี๋ยวก็เราจะมาสรุปคะแนนกัน
ครับสรุปคะแนนที่หนึ่งนะ
เราจะเริ่มจากอันดับ5ก่อน
ครับอันดับ 5ของเราวันนี้
อันดับ5ก็คือคุณ รุสดี้
กับขนมบดินของเขา
อืม
ทำเวลาไป9นาที29
โอ้
โอ้ย
ย 9 นาที 29นะ
ก็ถือว่าไม่เยอะ
ก็ถือว่าไม่น้อย ไม่เยอะไม่น้อย
<laughs> ไม่เยอะไม่น้อย
ก็คือรักษาเขาเรียกว่ารักษาอะไรนะรักษาคุณภาพ
คุณ มาตรฐาน
รักษามาตรฐานแล้ว
เขาบอกเขาไม่รู้จักขนมบดินจริงเหรอ
เคยกินอ่ะ
มันไม่นึกถึงอ่ะ
เคยกินแน่นอนแต่มันนึกถึง
บดินทร์อ่ะ
มันไม่นึกถึงนะ
ไม่ออกไงบางทีแบบ
เออ
อ๋อมันขนมเฉพาะไปนะ โอเค
เหนื่อย
อันดับ4ก็คือคุณ ยามินนะครับผมเอง8นาที 5 วินาที
8 นาทีโอ้อันดับดีแล้วนะก็ <laughs> สับสนกับคำว่าของแข็งนะ
ไปนึกอะไรแข็งๆอยู่อันดับ3น้องฮารี่
ฮารี่นะฮะ
4นาที27วินาที
คำถามคุณคืออะไรนะของกินเหมือนกัน
ซาโมซ่า
ซามอซ่า
ซามโมซา
ซ่า
อันดับที่2ก็คือน้องบัสรี
น้องบัสรี่
3นาที2วินาที ถือเวลา
ก็ถือว่าทำดีนะ
น้องๆทำเวลาดีกันทั้งคู่เลยนะ
<laughs> อาจ
โอเค
จะยังนะ
อาจจะยัง
เขาคำถามเขาอะไรนะ
น้ำหอม
น้ำหอม
น้ำหอมอ๋อ
อันดับหนึ่งวันนี้ก็คือคุณชูอีฟ
โอ้วันนี้นะ โอ้โห
2 นาที5วินาที
ผม มันก็ต้องมีกันบ้างนะคนเราที่แบบว่าล้มลุกคลุกคลานเนี่ยวันนึง
ดี คุณเคยได้แชมป์ยังครับ
ไม่เคย
ไม่เคยนี่คือครั้งแรกเหรอ
นี่คือครั้งแรก้
โอ
นี่ครั้งแรกคือคำถามผมแบบเอ้ยไม่มีรูปไม่มีสีไม่มีกลิ่นเนี่ยผมแน่ผม
ดี โอเค
ชอบจริงเลย
สนุกสนานวันนี้
สนุกสนานนะครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมงาน
ก็ติดตามพวกเราด้วยตามแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆของ WhitePlay
ใช่ ครับ ของ WhitePlay นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะ YouTube นะครับ Short Reel นะฮะต่างๆนะครับก็ติดตามได้
แล้วก็มีเนื้อหาอื่นๆอีกมากมายเลยนะในช่องมีเนื้อหาวิชาการเนื้อหา
ใช่ นะฮะบันเทิงสาระ
สาธารณประโยชน์ต่างๆโอเค
ละครอะไรต่างๆก็มีนะครับผมเอาวันนี้
ลาไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลล
ครับผม
รอฮิว
อฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กาตุครับ